สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่ชื่นชอบสะสม <coughs> พระเครื่องนะครับนะ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านเลย วันนี้ก็เอ่อเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับอ่ะลืมไปได้ ได้ มีดมาด้วยนะครับ นี่เพราะเดิม อีกรายการหนึ่งนะนะครับ เดี๋ยวไว้รายการสุดท้ายแต่สวย สวยมากสวยมากๆเลยนี่ใบเก่าๆเลยครับอ่ะมานะครับเกริ่นๆไว้ก่อน สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่เจ็ด มาพบกันกับช่องวินวินพระเครื่องนะครับพระเครื่องพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันหลักร้อยต้นๆนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอใน อี พี ที่เจ็ด แล้วนะครับ พี่ๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ติดตามไว้ด้วยนะครับสนใจรายการไหนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี โอ เอ็น จี นะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ ก็ทักมาได้แคปรูปทักมาได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ ขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ ถือว่ามาพบกันนะครับเนาะก็จะมีหลากหลายรายการเลยให้พี่ๆได้รับชมนะครับเนาะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ก็เริ่มต้นที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับเนาะจะได้ พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึง รายการที่หนึ่งครับ องค์นี้จะเป็น งบน้ำอ้อยนะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ๆนะครับ นี่เป็นเนื้อชินนะ เป็นกรุเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หุ้มโบราณมาแบบนี้เลยครับพี่ รายการที่หนึ่ง นะครับ เอาเท่าไหร่ดีวันนี้น้องขอใน แถวหนึ่งแถวสองเนี่ยเอาไปละ ในราคาสองศูนย์ศูนย์แล้วกันครับนี่องค์นี้นะ รายการที่หนึ่งแล้วกันเอาสองศูนย์ศูนย์แล้วกันพี่ๆนี่ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรมันจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไลน์นะ นับเหมือน ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์นะ พี โอ เอ็น จี นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แล้วผมจะลงลิงก์ไว้ใต้ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ นี่องค์นี้หลวงพ่อเนียมครับครับ งบน้ำอ้อยนะ เอาสองศูนย์ศูนย์ครับพี่ๆนั้นท่านใดชอบทักมาได้เลยครับ มีบริการปลายทางนะครับ แล้วก็ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะพระบ้านพระเหมานะครับนี่นะครับ รายการที่สองครับ องค์นี้จะเป็นพระขุนแผนพรายคู่ กู่บ้านกลาง เนื้อเก่ามากเลยพี่ มีเม็ดดินเม็ดแร่เพียบเลยครับขุนแผนขุนแผนพรายคู่นะครับ นี่มีเม็ด เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่เม็ดแร่เพียบเลยครับ สวยๆเลยองค์นี้พี่ๆนะครับ เป็นขุนแผนพรายคู่นะ กุบ้านกลางนะครับ สวยงามมากองค์นี้พี่ๆเป็นเนื้อดินนะ หนามากครับองค์นี้มีเม็ดแร่เต็มเลย นี่ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ องค์นี้ก็ไปในราคาสองร้อยบาทครับพี่ๆสองร้อยบาทเท่านั้นพอนะครับ นี่ อี พี นี้ถือว่า แบ่งปันในราคาไม่แพงเลยพี่ๆนะครับ นี่สองร้อยบาทนะครับ พรายคู่นะ พรายคู่เนื้อดินกรุบ้านกลาง รายการต่อไปครับรายการที่สาม องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แต่เนื้อเก่ามากๆเลยครับพี่ๆสวยงามมากครับนี่ครับ นี่ซุ้มชัดมากครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับเนื้อเก่ามากเลยเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับมีเม็ดมวลสารต่างๆนะ นี่ครับ บริเวณด้านข้างนะครับนี่ นี่ครับ สวยองค์นี้พี่ๆนะครับรายการที่สามนะครับพี่ๆนี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ด้านบนนะครับข้างหลังไม่แน่ใจเหมือนเป็นคราบอะไรต่างๆนะอันนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปรูปทักได้เลยครับพี่ๆอันนี้ขอสองร้อยบาทพระสมเด็จนะครับสวยงามมาก นะครับ อี พี นี้พาราเบาๆเลย รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระนางพญา โอ้โหสวยครับองค์นี้พี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะพิมพ์สังคติหรือพิมพ์ พิมพ์อะไรนะแต่เม็ดแร่อะไรสวยเก่ามากครับองค์นี้ พระนางพญานะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กๆแบบนี้นะไม่ใหญ่มาก นี่ครับ องค์นี้รายการที่สี่นะครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินสามเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ กุวัดมหาธาตุนะครับจังหวัดพิษณุโลก นี่ครับ นี่เม็ดดินเม็ดแร่เต็มเลยนะครับพี่องค์นี้เอาสองศูนย์ศูนย์ครับพี่พี่ท่านใดชอบ นะครับทักมาได้เลยนะครับเนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับพี่พี่เอาสองศูนย์ศูนย์ครับ รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับ ท่ามาไฟ สวยงามมากครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับท่ามาไฟหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็น กรุท่ามาไฟสวยงามมากครับ ใต้ฐานนะครับนี่รอย เก็บแต่งแทงตะไบนะครับ องค์นี้หลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะครับองค์นี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สองนะครับไลน์ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับองค์นี้ขอสองร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินวัดดอนอ่าวัดท่ามาไฟ ไปดอนยายหอมซะแล้วผมอ่ะ รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับนี่องค์นี้จะเป็นวัดห้วยเขนพิมพ์หน้าหนู สวยงามมากครับองค์นี้ หลวงพ่อเงินนะครับห้วยเขน นะครับสวยงามสวยงามองค์นี้พี่ๆเนื้อเก่ามากเลยครับ มีเนี่ยมีน้ำทองนะติดตามซอกเลยเต็มเลยพี่ๆนะครับ นี่อันนี้รอยเก็บแต่งแทงตะไบนะแทงตะไบเป็นริ้วจีวรนะครับนี่ สวยใต้ฐานนะครับนี่ครับ องค์นี้ขอสามศูนย์ศูนย์แล้วกันพี่ๆองค์นี้ขอสามศูนย์ศูนย์แล้วกันพี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักหรือโทรมาได้เลยนะครับแอดไลน์ไม่ได้โทรเบอร์มาก่อนได้ครับเดี๋ยวผมจะนั่นให้ นะครับลองดูนะ นี่น้ำทองสวยมากนะครับวันนี้จะเป็นหลวงพ่อเขียนอ่าหลวงพ่อเงินนะครับหน้าหนู ออกวัดห้วยเขนเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดน เป็นพระหล่อโบราณเก่าๆเลยครับองค์นี้นี่ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยไหมผมไม่แน่ใจนะพี่ๆ เอาองค์นี้รายการที่เท่าไหร่ละลืมรายการรายการที่เจ็ดนะครับน้องรายการที่เจ็ดหลวงพ่อเงินห้วยเขนรายการที่หกแล้วกัน องค์นี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักหรือโทรไลน์มาได้เลยนะครับองค์นี้มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยครับ นี่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมจะลงประมาณวันละ คลิปสองคลิปนะครับไล่ๆไปเรื่อยๆเอานี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้เลย รายการต่อไปเป็นพระเหรียญนะครับรายการที่แปดครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกะพร้อมนะครับองค์นี้องค์นี้สวยมากครับ นี่สวยงามมากครับหลวงหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม เหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆเลยครับนี่ ปีพศนะครับ เหรียญเอ่อชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนี่วัดบางกะพร้อม นี่พระอุปชาคงนะครับบริเวณด้านข้างนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหลังนะครับมีอักขระยันต์นะตัวหนังสือ นะครับสวยงามมากลาภผลบุญทวีห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะครับ องค์นี้ขอ สองร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักหรือโทรไลน์มาได้เลยนะครับองค์นี้ผิวสวยมากผิวน้ำมันก๊าซเลยนะขอสองร้อยบาทครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม รายการต่อไปครับองค์นี้ ไฮไลท์เลยสวยงาม องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ องค์นี้เจ้าของเดิมไปทำกระไหล่ทองใหม่นะไปให้ร้านทองทำกระไหล่ทองใหม่สวยงามมาก เนี่ยครับ เหมือนเจตนาอยากอยากให้เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับนี่แต่เขาเขาเข้าใจผิดนะนี่ก็จะทำให้ผิวเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่อักขระ ตัวหนังสือนะครับนี่คมชัดมาก องค์นี้ฐานบัวลึกๆเลยครับพี่ โอ้โหเลี่ยมมาแบบนี้ผมว่าไม่ต่ำสี่สิบห้าสิบปีนะเก่าๆเลยครับ ร่องในตาลึกนะครับองค์นี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจนะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่ พระเก่าเก็บโอ้โหแต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ องค์นี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเหรียญสองสี่แปดสองดอกจันโค้งครับห่วงเชื่อมนะ นี่ครับแต่ตอนนี้เจ้าของก็อายุพอสมควรแหละนี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทต่อรองดูได้นะครับอันนี้ได้บานเดียวกันมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อทองระฆังนะครับของหลวงพ่อผมวัดช่องแคนะครับนี่วัดใกล้เคียงกันจังหวัดเดียวกันนะจังหวัดนครสวรรค์นะครับองค์นี้จะออกเป็นน้ำทองเนื้อทองระฆังนะครับ นี่เก่าๆเลยองค์นี้มีรอยลานรอยแตกลั่นนะครับของพระนะครับนี่เต็มองค์เลยนะครับ มีรอยลานรอยแตกลั่นนะครับนี่สวยงามมากน้ำทองเพียบเลย นะครับนี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จหลังเรียบนะครับเป็นหลังเรียบนะ เนื้อทองระฆังนะครับนี่สวยนะครับองค์นี้ขอที่ราคาห้าร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักหรือโทรไลน์มาได้เลยนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญเก่าเหรียญสองสี่หกศูนย์นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร นี่ได้สภาพใช้มาพอสมควรนะผิวหิ่งๆเลยครับพี่ๆนี่ครับ หลวงพ่อโสธรขอสามห้าศูนย์แล้วกันครับ องค์นี้มีเศษห้าศูนย์นิดนึงนะนะครับ แต่ใครจะมาทักมาต่อสามศูนย์ศูนย์ก็ได้ <laughs> นะครับองค์นี้เอาสามห้าศูนย์แล้วกันครับนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะปีสองสี่หกศูนย์ นี่ครับตัวหนังสือเป็นแท่งตั้งเลยนะคมสวยมากครับ เหรียญผิวหิ้งครับสภาพผ่านใช้มาพอสมควรนะครับองค์นี้ขอสามห้าศูนย์ครับ รายการต่อไปครับ รายการต่อไป เป็นรายการเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับนี่องค์นี้จะเป็นเหรียญแต่ผมไม่แน่ใจรุ่นไม่แน่ใจปีนะ นี่ครับผิวหิ่งๆในผิวออกเป็นเนี่ย เป็นผิวน้ำตาลหิ่งๆแต่เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ นี่ครับลองดูนะสนใจองค์นี้ขอที่ราคา สามศูนย์ศูนย์แล้วกันครับสามร้อยบาทแล้วกันพี่ๆนะครับสามร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจทักหรือโทรไลน์มาได้นะครับเนาะสามร้อยบาทพอครับ รายการต่อไปนะครับรายการนี้จะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหนังสือ พิมพ์วงเดือนใหญ่นะครับนี่องค์นี้สวยงามมากครับ หลังหนังสือวงเดือนใหญ่ นะครับตัวหนังสือเป็นแท่งตั้งคมสวยมากครับนี่ หลังหนังสือวงเดือนใหญ่ครับสวยงาม ด้านข้างนะครับนี่ พระสวยงามมากอันนี้ด้านใต้นะ เนี่ยครับจะเป็นวงเดือนด้านล่างตรงนี้ตรงบัวนะครับจะเป็นรอยวงเดือนเต็มเลยนะครับ องค์นี้ขอที่สี่ศูนย์ศูนย์ครับพี่ๆสี่ร้อยบาทพี่ๆท่านใด สนใจนะครับขอในราคาสี่ร้อยบาทพอครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยพี่ขอสี่ร้อยบาทครับองค์นี้นะปู่ทวดนะครับวัดช่างให้ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระเอ่อหล่อนะครับพิมพ์ฐานสูง องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแต่อันนี้จะออกเป็นวัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูง องค์นี้เก่าๆเลยครับพี่ๆนี่ครับจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ออกหนองหลวงนะจะมีหนองหลวงหนองโพ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจขอในราคาสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อเดิมนะสนใจทักไลน์หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับเนาะองค์นี้ก็ รายการต่อไปนะครับเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ สายหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้จะเป็นสิงห์สามขวัญนะครับนี่แกะเป็นงานะ องค์นี้เป็นงาแน่นอนครับองค์นี้สิงห์นะครับสามขวัญใต้ฐานมีรอยจานครับ ขอในราคาห้าร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักหรือโทรไลน์มาได้เลยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวหนา นะครับนะ เอ่อขอห้าร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักหรือโทรมาได้นะครับสิงห์นะ แล้วก็อีกรายการหนึ่งรายการปิดท้ายของเรา อี พี ที่เจ็ด อี พี นี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีรอยจานครับองค์นี้จะเป็น ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับพี่ๆนี่กระดูกนะ แต่ใบเก่ามากครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องใบให้ นี่ครับจะเป็นลายแบบนี้เลยพี่ เก่าๆเลยองค์นี้นะครับ ลายแบบนี้เลย สวยมากครับนี่ นี่ครับ ขอในราคานะกระดูกนะครับพี่ต้องบอกเรียนก่อนแต่ยาวพอสมควรนะเดี๋ยวผมทาบ ขออนุญาตทาบให้ชมนะครับพี่ๆนี่ครับแต่สวยเล่มนี้นะครับนี่ ประมาณห้านิ้วครึ่งห้านิ้วเศษนะ ห้านิ้วประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับ ตัวใบอยู่ที่ประมาณ สามนิ้วครับ ใบอยู่ที่สามนิ้วนะครับ มีดเล่มนี้ขอห้าร้อยบาทครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านนะครับนี่จะสวยครับเก่าครับตรงนี้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ตรงนี้ มีรอยจานด้วยเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆเนาะก็วันนี้พระเครื่อง อี พี ที่เจ็ดก็มีประมาณเท่านี้เลยครับพี่ๆฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับพี่ๆนะนะครับวันนี้ก็ ในช่องวินวินพระเครื่องก็มานำเสนอพระนะครับไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนทัก หรือโทรนะครับมาได้เลยนะครับในเบอร์โทรนะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สองนะครับมีเก็บเงินปลายทางถ้าเป็นไลน์ก็จะเป็น เป็นแบบนี้เลยไลน์นะ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะตัวนี้เลยนะครับ มีทุกหลายรูปแบบให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันวันนี้ไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ